เดี๋ยวเปิด
สวัสดีครับพี่น้อง
อย่าเฝ้า
นี่ อย่าฝ่าอย่างน้อยวันนี้พี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเบิ่งคลิปวังหนึงผ่านไปแล้วแม่นบ่ครับแบบพอเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มอีหลี แต่บาดนี้เสียให้ล้ำให้แล้วล้ำเป็น
จะมาหา
เรื่องเป็นทำนองเป็นหยังไปเลยบัดที่นี่
ล่ำเป็นเรื่องปฏิไปล่ำได้
เจ้าสิเอาเรื่องหยังเสนอพี่น้องเพิ่นน่ะไหนเพิ่นได้ฟัง
ล่ำซื่อๆนี่แหละ
เออก็ล้ำซื่อๆล้ำซื่อๆก็จะหนาเคียงหลายก็ยิ้มเยี่ยมแก้มใสนี่แม่เนาะเออยิ้มหวานๆประสานเสียงปรบมือตัวเนาะ
พี่จังอันเข่าตีขา
ป๊าดเสียง
เข่าเด้อค่ะรอบ
เสียงเมียกินข้าวกับหยังนี่
คือมวนแท้
เออ
มาหน่ะล่ำแล้วจิมามวนล่ะ
กินข้าวกับปลากระป๋องมาหัน
เออ ฝากไว้ในจากคนนี้ด้วยพี่น้อง ย่ารุ่งนะครับ หรือว่านายรุ่งโรจน์นี่แหละพี่น้อง
ผิวขาว
อืมลุงโรจน์ยังก่อพี่พอลุงลุงโรจน์ยังก่อ
โอ๊ยโทรศัพท์
น้ำแฟงเจ้าแม่
เราสิเปิดเอาอันล่ำ
เสียงเราบ่เป็นธรรมดาเด้แต่ขนาดอยู่เรามา60 ปีนี่พี่น้องข่อยยังบ่รู้ว่าเราเสียงดีเลยจากสิดีบ่ดีในพี่น้องมารอชมรอฟังเบิ่งนี่แหละมัน
เดี๋ยว
สิเป็นจังใด
พี่น้อง
รอฟังเบิ่งนะครับพี่น้อง
โทรศัพท์ก็จริง
จังใดก็ฝากให้กำลังใจเราน้ำเนนะครับ
กดยังไงก็จะเด้งขึ้นเด้งขึ้น
เอาไม่ลุงเจ้าเอิ้นเป็นคนจังหวัดใดเกาะ
โคราช
คนโคราชบ้านหยังบ้านหยัง
อำเภอลำทะเมนชัยบ้านช่องแมว ติดกับบ้านกับคุณแม่รุ่งนภา
โอ้ใกล้ๆกันเลยแม่นบ่บ่ไกลกัน
อำเภอเดียวกันตำบลเดียวกัน
ปาดเอาไปเอามานี่บ่ไกลกันตัวนี้
ตำบลเราอยู่ตำบลช่างแมว
โอ้
บ้านน้องจาน
แสดงว่าตำบลเดียวกันกับเจ้าเลย คนละหมู่บ้าน
คนละหมู่บ้าน
อ๋อพี่น้อง
ตำบลช่างแมวอำเภอลำทะเมนชัย
เจ้าอยู่วงการนี้มาจากปีแล้วยาย
12 ปี11 12 ปีรวมก็
11 12 ปี
เป็น 13
13 ปีแล้ว
อยู่วีรพงศ์
ปีนี้ปี14เป็นบ่
ปีที่13
ปีนี้ปีที่13แล้วพี่น้อง
พอดี
ฝากเป็นกำลังใจให้เราในเด้อพี่น้องให้กำลังใจเราน้ำเน
สดๆนี่
ครับพี่น้องลำสดๆบ่ต้องใส่แค้นใส่หยังดอก เอา
มันบ่ได้อรรถรสเนาะ
ให้ฟัง เอาเจ้าสิซื้อเจ้าสิเสนอก่อนเลยยาย
บรรเลงลำล่องบรรเลง
เออแล้ว
ลายแคน
เอาลายแคนบอก
ลาย
เปิดให้เราเนี่ย
ลายแคนหน่อย
อืม
คีผู้หญิงเด้
จ้าจ้า
เอาคือบ่คือเอาขี้ผู้หญิงคือบ่เอาขี้กระเทย
คีกระเทยมันเสียงไง
เอา ฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง
ค่อยบีบได้
พี่น้องก็ย่อยฟังว่าก็คืออยากให้เราลองล้ำลองหยังให้ลองให้พี่น้องได้ฟังได้หยังกัน แล้วก็
ลายแคนน้อย
ผู้ใหญ่ข้ามีผู้ใหญ่ใจดี อยากใจกำลังใจเล่าก็ให้กำลังใจเราได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
มันจะ
นะครับ
ขึ้นนี่แล้วก็ต้อง
อย่าลุ่งนะครับพี่น้องคันอยากให้กำลังใจเราก็ให้กำลังใจเราได้ทักมาหาไกลโดยตรงก็ได้
โอ้ยสู่ล้ำลายแคนลำลองแม่กอ
เอากันลายแค่ลำลองบอนี่ตัวหนังสือลายแค่ลำลอง
ให้เราเปิดเอง
มันเป็นทำนองขอนแกนมันเป็นทำนองโอ้ยไปตีไปล้ำ
เจะทำนองใด
ทำนองขอนแกน
เออเอาลองเบิง ไผสิเป็นกำลังใจให้เลาก็เป็นกำลังใจให้ได้เด้อพี่น้อง5 บาท10 บาทพอได้ซื้อหมากซื้อพลูเลานี่ล่ะ
จ้าพ่อได้ซื้อหมากซื้อพูดหย่ำยังมันแรง
ให้กำลังใจเลานี่ล่ะพี่น้อง
พ่อได้ไปปูดแต่หาสาว
ฝาก <laughs> เป็นกำลังใจให้เลาแหน่ เอาสานฝันเดี๋ยวจักมื้อหนึ่งข้อยสิเอาขึ้นเทิงเวทีอยู่
บ่ขึ้นเด้อ
เอา
ขึ้น
บ่ขึ้นเทิง
ตลกหลาย
บ่เป็น
เวทีสิไปขึ้นเทิงใดซั้นน่ะขึ้นเทิงนั่งร้านพู้นติ
ล่ะ ทำทั้งนางล้านผู้หลานเฮ้ย
คนจั่งสิเห็นแม่นบ่
เดี๋ยวได้แม่โฆษณา
เออ
โอ้ย
ผ่านก่อนได้บ่โฆษณานั่นน่ะ พี่น้องเอาไปเอามา
โทรศัพท์ข่อยปิ้ง
เขายังบ่ได้ฟังลำอยู่เดี๋ยวนี้ ตอนนี้หาลายแคนบ่ทันพ้อเดี๋ยวนี้ลำสดๆซะแม่ข้อยว่า
ลายแคนลายน้อย
อันบางหันเดไล่หน่อย
ตอนนี้พ่อเจ้าภาพเลาก็ท่ากดลำอยู่นี่เดี๋ยวนี้
สวัสดีจ้า
สิว่าหม้อเลาสิไหม้แล้วนะขัวเนี่ยบ่ทันได้สุกอยู่เดี๋ยวนี้หมอลำบ่ทันได้ลำอยู่
แม่นบ่อันนี้
มันจะได้มันได้อรรถรส
แม่นบ่นี่
เอออันนี้ล่ะ
นี่ล่ะขอนแก่น
เออ
เออ
เอามาใกล้ๆเรา อ่ะพี่น้องเอ๋ยก้าวถึงฤาษีเฒ่านอนเน่าอยู่กลางป่าฤาษีเฒ่ารับบทโดยนางเอกสาวรุ่งนภา เพชร โกสุมพี่น้อง
สาธยายเป็นก่อนเนื่อง นิทานเฮาบ่เบาสู่ เสียงบ่ดีอภัยด้วย ย้อนฉันบ่ลืม เอาทำน้องเป็นก่อนลอง เอาทำน้องวาดขอนแก่น ผู้ฟังเอ้ยเอานิทานมาย่องให้ฟัง ลองจังเบิ่งเอา ให้กะว่าหมู่เจ้า นิทานเก่าดาชาดก ฉันคือนางมัดสี ผู้มีใจกู เอาเรื่องใหม่ตามเอา
เอา
ล้ำไปบ่เป็นแล้ว
เรื่องใหม่จากไหนนี่อีมาซี มึงนี่ไปจากเวียงจากบ้านกูเดี๋ยวนี้
ไปล้ำไปไปล้ำไปบ่เป็นแล้วเอาใหม่เอาทำนองใหม่
ปาจิโต ตั้งแต่ติดน้อยฝาหอย
ไปบ่เป็นหรอกใครดันโดนไปบ่
กูเลี้ยงมึงมาตั้งแต่น้อยแต่ว่าเท่าใหญ่มึงสิมาเฮ็ดจังซี่บ่ได้อีมาซี
บ่แม่นไปบ่เป็นเด้
ไปโดนบ่ตื่น
จำบ่ได้
เอาไปต่อบัดนี้เอาไปต่อเอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาทำนองใหม่โอ๊ย
ทอน้องไม่ต่อต่อเป็นส่วนบัดนี้เอา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
โอ้ บ่จบเรื่องดอกพี่น้อง
เอานี้อันเอาข้าวสากเนาะ
เออเอาข้าวสากกันล่ะ
ภาษากระไดไม่ค่อยเลย ภาษา
เอา
อานิจจังสังขารสิ้น เหลือแต่ดวงวิญญาณได้ลอยล่องยังมองคนขึ้นสูงโพดทำไม
บ่ได้ไงแล้ว
เริ่มสิหุ่นหวยแล้วพี่น้องข้อยก็เริ่มสิหุ่นหวยแล้วดิ
มันบ่ได้มันขึ้นสูงมันไปบ่ได้ได้เสียงกระเทยเนาะ
เอา บ่ต้องใส่แคนดอกไปเลยปิดเลย เจ้าจังล้ำไปได้ เออปิดเลย เอาคืน
เพราะสีลำนี่มันยากยากเสียงมันไปบ่ได้
เออ เออก็ร้องเบิ่ง
แต่ว่าเสียงกระเทยมันเป็นเสียงผู้หญิง
เออกันนั่นแหละก็ว่าเสียงกระเทยนั่นแหละพี่
แต่ลองเอาเสียงผู้หญิงบาง
กะลำขี้กระเทยเลยค่ะ5 4 3 2 1 action
อานิจจังสังขารสิ้นเหลือแต่ดวงวิญญาณได้ลอยล่องยังมองคุณตอนเป็นคนยังว่าบุญบุญบ่ทำเหตุใด วิญญาณได้แต่ลองลอยได้แต่รอคอยท่าเวลาการที่หมุนเปลี่ยน เดือนสิบเพ็งนั่นละเจ้า วันที่เฝ้าว่าอยู่คองบางคนถือกระตาหน่อย มาคอยอยู่แต่ตี 3ยามเมื่อเดือน 10เพ็งเพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน เดินสวนกันพันใหญ่พากันไปเอาข้าวสาก เป็นของฝากผู้อยู่บ้าน ทานอีกอบ
เอา
เกี่ยวล้ำไปบ่เกี่ยว
กูลืมมา
บ่ได้ฟังดีดอกพี่น้องเอ้ยถือกระตาน้อยแล้วไป
ถือกระตาน้อยแล้ว
เอาแม่เอ้ยได้กระตาน้อยเอาถือกระตาน้อยแม่ถือกระตาน้อยแล้วเอาถือกระตาน้อยบัดเนี้ยไป
บางคนถือกระตาน้อย
เอ อ
มาคอยอยู่แต่ตี 3ยามเมื่อเดือน 10เพ็งเพิ่นปล่อยขึ้นมาบ้าน เดินสวนกันพันใหญ่พากันไปเอาข้าวสาก เป็นของฝากผู้อยู่บ้าน ทานให้แก่ผู้ตาย ผู้ได้ลายจนไพ่เนืองทั้งแนวกินก็เต็มตา ลูกเพันห่วงมารดา พากันมาจนว่าล้น อารามกวงแต่อังอ่อนสร้างใจดำกระดอ เป็นอย่างน้อบ่มาใส่มองไปใส่กะบ่พอรอแล้วกะเป่าใดผู้เพิ่นใดกะโค้งตาวขึ้นกา ลูกของโตสั่งหายลับ แม่นบ่มาน้อยเห็นจอย แม่มาคอยจนหิวข้าว เห็นเขากินน้ำลาย เหลือใจเด้พี่น้อง มาฟังลอง จังมาลืม เออ เออเออเออเอย เป็นแฟน เออ
สวดๆ พี่น้องจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ย่ารุ่งแหน่เด้อพี่น้องนะครับ พี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในเด้อค่ะ ย้อนว่ากระเทยมันเสียงใหญ่มันเลยลืม
เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เดี๋ยวสิค่อยๆ ถ่ายคลิปแม่รุ่งให้พี่น้องได้เบิ่งกัน มีหลายกลอนลำอยู่เนาะแม่เนาะ
มีหลาย
เรามีหลายกลอนลำอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไก่สิหาเวลา เดี๋ยวให้ลาวว่าง แล้วก็สิค่อยๆ ให้ลาวลำให้พี่น้องฟัง เป็นเรื่องเป็นราวไปล่ะ มันสิมีเป็นเรื่องเป็นหยังเนาะ เป็นเรื่องบุญข้าวสากแหน่ ของอันกับดาวไก่น้อย แม่น แม่นบ่ อรวรรณ หลายๆ หลายๆ เรื่องพี่น้อง แม่น ก็เอา
คลายเครียด
ฝากเป็นกำลังใจให้ย่ารุ่งเด้อพี่น้อง ม่วนบ่ม่วนจังใดกะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย